สวัสดี เอฟ ซี นะครับเมื่อไหร่
สวัสดีครับ
เป็นยังไงเมื่อไหร่เป็นยังไงบ้างเด็กก่อน
แมนอยู่บอกพี่แมนอยู่บอกมันเขาหามเลย
เหตุการณ์ บ่บ่ไปยัง <laughs> บ่บ่เห็นขวดตัว
ครับ มื้อนี้มากัน อย่างไหนนอกมาซั่น
มันจะใส่
มื้อนี้ มื้อนี้มาแต่เฮ็ดงานครับก็มากินกับพี่ไพศาลลูกพี่อู๊ดพี่ไพศาลลูกพี่ไพศาลนี่แหละครับ
ได้ซื้อหมูย่างมากินเนาะ
ครับหมูย่างครับ หมูย่างก็ต้องไล่ใหม่นะครับ
ครับเอฟ ซี บอกบอก เอฟ ซี ในไปหยังที่มา
อันนี้ กินกินอะไรกินร้อนช้อนกลางว่าซั่น
แม่นบ่
ครับ แต่ว่าก็เตรียมคนละอย่างนะครับเราผู้ใดหยิบเราก็ผู้ใดเห็นบ่น้ำจิ้มคนละอย่างมองเลยครับ
ครับอย่าลืมกดติดตามเด้อครับกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe กดกระดิ่งเนาะ
ครับ เนี่ยก็
สิมีคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งนี่แหละครับ
หยิบหยิบ
เอฟ ซี ถามหากันได้
ครับหยิบแล้วก็
สร้างแอร์ได้ตำนาน น้องชายมาหาพี่น้องเพราะว่าบ่ได้พ้อกันโดนเนาะ
ครับ ครับผม
สร้างอุดก็บ่ออกบ้านครับพุ่นนะครับเคยนั่งอยู่พุ่นเนาะ
ครับ กลับเบิ่งที่ละเบิ่งที่ละแล้วใส่หน้ากากขนาดนี้ ครับเบิ่งดูดูตัดต่อเอา
ครับ
เบิ่งที่ละว่าเออ
ใส่หน้ากากพี่น้อง
ครับ
สร้างอุดก็ได้ โอ้ นะครับสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
ใส่หน้ากาก เพราะว่าย่านคือกันผมก็ได้เนาะ
ครับ
ครับ
save ตัวเองครับช่วงนี้ช่วงนี้ครับ
ครับย่านพี่น้อง
กินร้อนช้อนกลาง
ครับก็อยู่
ประมาณนี้ครับ
บ้านยามมื้อแลงบ่พากันไปทางใดกับจำภาษาเดียวเดี๋ยวพระเอกบ่ทันออกมาครับพระเอกในเนื้อเรื่อง
นี่ครับ
ครับ
บอกนี่ครับนี่นี่ต้องพกนี่น้ำครับนี่เนี่ยแอลกอฮอล์นี่ครับ แล้วก็ล้างมือดีๆครับ
โอ้ยมาสีทางอ้ายเบิ่งได้บ่หยัง สีเสมอ
ฉีดใส่มึงเลยครับ
สีเสมอเออ
ฉีดแล้ว ฉีดสแตนเลสไฮครับ เสียไปหมดเลย
เรียนหลวงพ่อรวยเด้อ
อ๋อมาเลยครับเนี่ยครับ
อ๋อครับ
ต้องพกแบบนี้ไปไปใช้มาใส่ต้องพกด้วยครับ
ครับมันลมเบิ่งดูเบิ่งลมครับคุ้ม รถไปพุ่นนะครับเบิ่งดู ลมสมุทรปราการครับ ลมมาสิเสมออากาศดีเนาะน้องเนาะ
ดีครับ มันต้องอยู่ในห้องแอร์ด้วยครับพักนี้ครับต้องอยู่อากาศแบบนี้แหละครับ
ครับ ครับต้องอยู่อากาศอากาศไทยเทเนาะ
ครับแม่เลยครับ
ครับอย่าลืมกดติดตามเด้อครับพี่น้อง
ละเดี๋ยว
ครับสิมีคลิปมีหยังดีๆนี่แหละครับพระเอก พระนางเอกมีคนหนึ่งเดี๋ยวสิพากันเทศหนังครับแต่ว่าช่วงนี้เขาจะบ่ให้ ติดต่อนางเอกไว้แล้วล่ะครับนางเอกอยู่ จังหวัดนครสวรรค์
พระเอกว่านมากครับพระเอกกูนะพระเอกยังอยู่ครับพระเอก
ให้หมอน้อง ครับ
พระเอกยังอยู่หุ่นอยู่ พระเอกไอ้ลูกพี่ไพศาลน้ำมันมากครับ
เดี๋ยวรอจะคุยกันเนาะ
ครับ
เดี๋ยว
เล็กน้อยตัดต่อไป
อ่าเดี๋ยวรอจังมากันครับ มาแล้วครับมาแล้วพี่น้อง แม่ไหนครับเนี่ย
เอ้า มานั่งนี่ มานั่งหน้าบ
มานั่งหน้าบ้าน
ลมโชยลมโชย
คือเบารถเบนซ์อย่างว่านะครับเมื่อเนี่ย
เลิกจากโควิด
พระเอกพระเอกในอัน
ไม่
ช่อง เอ็ม วี ครับเนี่ยครับ
ต้องเรียนวี่
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวนี่นะครับ
ครับ
ลูกในบ้านหวานในสวน ลูกในบ้านหวานในสวน อืม
สิมีหนังใหม่ๆออกมาแม่นบ่
แมนหนัง
กำลังพากันเขียนบทอยู่พี่น้อง
กล้วยกี
หนังเรื่องหยังก็บอก เอฟ ซี นะ
ไอไอ ไอไอ ยังไงบ่รู้อ่ะคิดยังบอก ยังมาทันตั้งซื้อ
ครับแต่ว่าเขียนไว้แล้วครับแต่ว่าช่วงนี้นางเอกก็ได้มาแล้วนะครับนางเอกอยู่นครสวรรค์ครับ
อันนี้ว่อภูมิกับครับ
ว่าผมกับ
เตรียมว่อมาแล้วครับ
เดี๋ยวว่า
นี่ว่อภูมิกับครับดิ
เอานางเอกมาโชว์นะครับ โอ้นนครสวรรค์นี่คุณคุณวะ
เดี๋ยว <laughs>
คุณคุณนะนางเอกนครสวรรค์คุณคุณนะ
นางเอกนครสวรรค์ครับคนนครสวรรค์ครับ เตาปากน้ำโพครับ
โอ้คุณคุณนะเออ คุณคุณนะสาวนครสวรรค์
ครับนางเอกใน เอ็ม วี ครับ เนี่ยแหละครับที่ถามหา
สวัสดีครับ
ครับนี่แกถ่ายทอดเพราะหาให้คิดถึงกันเนาะพี่น้อง
อืม
ครับ
เอฟซี
ครับพี่น้อง เอฟ ซี กันนี่แหละครับ
อืม
ถามหากันที แกคือเก่าแหละครับ
ครับ
นี่ซ้ำนี่แหละครับ
ก็มีทำนี่แหละครับแต่ว่าก็
เมิดหมู่บ้านมีส่ำนี้แหละ
นี่แหละ ครับ พอหาคิดถึงมาแล้วครับนางเอกนี่ <laughs> มาดิดูออกมาดิดูมาดิดูเบิก มาเนี่ย
พี่ทางมาแล้วพี่ทาง
ครับ มาดิ เอฟ ซี นะครับ
นางเอก
ค่ะ
เฮ้ยยังครับคือบอกไปออกซองนะ
เบิ่งหนังจ้ะละครอยู่
เมืองละครครับ สาวบึงการครับ นะครับ เอาน้ำมากินด้วยครับ
ผมเลยบอกเอาให้ถาดหนึ่ง
ฮะ
ป๊าบหมูถาดหนึ่ง
ครับ
เออ ต้องกินต้องกิน
แซ่บบ่
เจ้าของเจ้าของซ่องครับเจ้าของ
มันจักหน่อยมันจะได้ล้างล้างร่างกาย
ครับ บ่กล้าปากบ่กล้าเว้าปานใดดอกครับ
หมอเขาบอกเลยให้ ต้องกินแบบนั้นจักหน่อย
ไปเอาน้ำมากินด้วยครับ
มันจะได้ล้าง
เอาอันนี้เอามาเนี่ยว่าเรา
มันจับใจ
ฮะ
ว่าเราบอก
อันเฮากินพวกของที่บ่มีมันหลาย
เบิดแล้ว
มันสิใส่อุดตัน คนเฮามันต้อง balance อย่าขาดอันใดอันหนึ่ง เพราะว่าถ้าขาดอันใดอันหนึ่งมันสิ
บ้านคือลูกรัวใช่ปะ
มันสิ
เป็นยังไงก็ ย่านบ่โควิดอ่ะ
เฮาก็เรื่อยๆครับย้านอยู่โควิดอะครับ
ย่าน บ่มี สิบอกพี่น้องป้องกันตัวจังได อันแฟนคลับอ่ะ วิธีรักษาเนี่ยรักษาตัว
คัน คันหมู่บ้านใดติดยิงทิ้งครับ ยิงทิ้งก่อน
เราไป
ยิงทิ้งก่อนอันดับแรกมันจั่งสิบ่ได้ระบาดคนอื่น
ครับ
สิกินหยังลูกพี่ก็บอกได้รสชาติที่ยังพ่นเนื้อขอปากด้วย
โอ้ย อย่าพ่นเถอะ
กูวินแล้วดิ
กูตายกูจะตายก่อนโควิดย้อนนั่นยาให้เติมไทยนี่แหละ
เนาะมันกินแห้งเนาะ
โมเมนต์ไฮเตอร์มันเป็นเดนตองผสมไอแอลกอฮอล์
ครับ
กับให้เติมว่าล่ะ
ขาเชื้อครับ
ก็ได้ของเลยมัวมัวแล้ว
ยืนน้ำเหมือนกันเพราะปันในจำเลยรักเถอะเนาะ <laughs>
ย่าน ย่านย่านติดเสือ
แต่ติดเสื้อใช่ครับยาจะดับมันว่า มีหยังที่บอกถึง เอฟ ซี ป่ะครับ
ไปใส่มาใส่กระป๋องกันได้เด้อจ้า ใส่ผ้าเป็นจมูกได้เด้อ
ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำเนียงเนาะ
จ้า
พอหอมปากหอมคอพอพี่น้องแล้วเนาะ ครับ
คันมีเพศสัมพันธ์เฮ็ดจั่งใด ห่างกันสองเมตรติ
ห่างๆ ห่างๆกัน
ห่างกันสองเมตร
สองเมตรหนึ่งถึงสองเมตร
ครับผม เขาจะเป็นสบันเป็นยังไงก่อน
ห่างให้ห่างกันสองเมตร ห่างกันสองเมตรไงบักไทย
เอ๊ะ เอ๊ะ
เห็นว่ามึงมึงสินอนกับเมียนบ่
เอา คลิปนี้ก็ฝาก ฝากกดติดตามฝาก
คัน คันมึงนอนปกติมันสิติดกัน
เลยฝากแชร์กด กระดิ่งเนาะกด subscribe ครับพี่น้อง
มึงต้องห่างกันกับเมียสองเมตร
ครับ
ครับไทยเบิ่งพ่อหอมปากหอมคอพ่อหายขี้ทอดซื่อๆดอกครับสวัสดีครับ
ห่างกันสองเมตร
ครับ ดีครับ
มึงบ่เห็นหมอบอก